บริษัท Workpoint Entertainment จำกัด
หากเป็นทองอย่าเสียชื่อทอง อย่าเป็นทองแค่ทองดีทองดำ พวกทองเค ทองม้วนควรจำ ไปให้ถึงทองคำสักที
นี่ครับวันนี้ผมจะเหยียบให้ปุ่มระเบิดเลยครับคอยดู
รองเท้ามีส้นนะคะไม่เป็นไร
ลืมไปครับว่าจะใส่ตีนกบมา
โอ้ยโอ้ย
มาเด้อล่ะขันอยากเป็นทองยาสุมัวคือทอดเป็นทองแดงทองดีทองดำก็คือบักม่วงชั้นดีเนี่ยนะสูทองม้วนก็คงบอกเขาทีถ้าอยากให้ดีก็ต้องเป็นทองคำต้องจดต้องจำกันไว้ให้ดีว่าทองที่ดีต้องเป็นทองคำหรือ ที่ทอง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ใช่
ถึงเวลาของเวทีทองแล้วนะครับ ประมาณบ่าย
ครับ
2:30อย่างนี้นะครับ เราก็มาสนุกสนานกัน
ฮะ
ทุกๆวันนะครับ
ภูมิใจกับสีเสื้ออีกแล้วครั้งที่สองมั้งใส่ชุดนี้
นี่ชุดนี้ลายเปียโนนะลายเปียโนเล่นได้
ฮะ อันนี้ลายอะไร
ลายเอาลายออร์แกน
ลายคีย์บอร์ดมั้ง
ติ้งนองติ้งนองแตงแนงแนงแนง พอกันเลยชีวิต
ครับฮะถ้าเราคนดีเราไม่มาทำอย่างนี้กันหรอกครับ
<laughs> ช่วงนี้นะครับก็อยากจะกล่าวเตือนไว้ทุกๆสัปดาห์นะครับทุกวันเสาร์เราจะมีเรื่องมาเตือนใจท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเป็นช่วงสาระเล็กน้อยครับตอนหัวรายการ
ครับ ให้กับ ท่านผู้ชม ครับ
เรื่องของสัตว์เลี้ยงนะครับเวลาเรานำสัตว์มา
ฮะ
เราสัตว์มาเลี้ยงแล้วเนี่ย
จะทำให้สัตว์โกรธด้วยทำให้
นะครับเราก็ต้อง ดู ไม่ใช่เราต้องดูแลเขานะครับเอาไหนๆเขามาเลี้ยงแล้วเขาก็เหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันเหมือนกับเราท่านๆนะครับให้อาหารเขาเวลาเขาป่วยพาเขาไปฉีดยา
ฮะ ครับ ใช่ ใช่ ครับเขาจะได้ไม่เป็นโรค
เวลาเขาหิวเราก็ให้อาหารเขาเราอย่าปล่อยเขาไปถ้าเกิด
ครับ นี่
เขาไปกัดคนอื่นขึ้นมานะครั่บเวลาเขาเนี่ยไปกัดคนอื่น
ใช ไม่ใช่
ก็จะ
หมาเวลาสัตว์เวลาเขาไปกัดคนไปกัดคนเนี่ยเราก็ต้องรีบไปฉีดยา
ใช่ครับ พอเราเลี้ยงนะครับเราอยากให้เขาสนุกสนานเราก็เกาคางเขาบ้าง
ครับ ใช่
นะครับหรือว่าลูบหัวเขาบ้าง
เราอยากจะ หรือว่าอยากจะให้เขาแบบหิวเขาก็ป้อนเขา
อย่างนี้จะทำให้
ครับ ชีวิตสดใส
สัตว์เลี้ยงของเรานั้น ก็ดี
มีความสุขมีความสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ไม่เป็นโรคติดต่อให้กับคนด้วย
มีความสุขอะไรไป ทุกวัน ฉีดยาหรือยัง
ผมฉีดแล้ว ไม่ใช่ คือตอนนี้ผมยังไม่มีบ้าน
อ๋อไม่มีบ้าน
ยังไม่มีสัตว์เลี้ยงอยู่ในบ้าน
อีกเรื่องหนึ่งอยากจะฝากไว้เหมือนกันก็คือเรื่องของสัตว์ป่า
สัตว์ป่า
สัตว์ป่าควรจะอยู่ในป่า
อย่าเอามาเลี้ยง
อย่าเอามาเลี้ยง
ใช่
นะฮะอะไร
ถ้าจะเลี้ยงก็เลี้ยงสัตว์บ้านนะฮะเป็นหมานี่เป็นนก
แต่ในกรุงเทพจะไปเลี้ยงควาย ไม่เหมาะ
ใช่ใช่
เขาจะติด
ฮะ
เขาจะติดเอาละครับวันนี้พ่อผู้แข่งขัน3ท่านของเราเลยวันนี้ทั้งหมดมาจากเรื่องอะไรครับ
ครับ เรือนแรม
โอ้โห
ละครเรื่องเรือนแรม
น่ากลัวด้วยมีผี
เป็น ผีตามพระเอกไปทุกชาตินี่
โอ้
ผมดูประจำเลยผม
ผู้ร้ายก็ตามไปทุกชาติ
ผู้ร้ายก็ตามไปรังควานตัวนี้ตัวร้ายมากผมไม่ค่อยชอบเลย เกลียดจริงๆไม่ชอบผมชอบตาสุกนวลนางข้างเขียงมากกว่า
อย่าไปชอบมัน โอ้โห ไอ้นวลนางข้างเคียงผมก็เล่นนะ
เหรอ
ก็ที่แขวนอยู่ไม่เห็นนะ
โอ้ยน้ำมันหมูพี่กิ๊กดีกว่านั้นหน่อยนึง
ผมเองเลยนะ อ๋อ อะไร
หมาครับ
ไอ้ โทษนะครับช่วงนี้จะเซ็นเซอร์ก็ได้ เอาละครับท่านผู้ชมครับท่านแรกเลยครับคุณบดินทร์ดุกครับเย้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ เป็นเรื่องแรกเลยเปล่าที่เล่นเป็นตัวร้ายอย่างนี้
ร้ายเลยครับ
ร้ายตามิ่งคุณมิ่งอะไรนี่
โกง โกงเหลือเกิน
ตัดหัวนางเอกดัง
ชับเลยโกงดีนักโกงดีนัก
พี่เอาอะไรไหมหมอ
เอาอะไรคุณดม
ผมไม่ก็ชอบคนโกง
เล่าเลยแม่คุณดม
แล้วเอาอะไรมา
ก็
กำแล้วอย่างนี้
อ๋อเล่นของเหรอ
อะไรเนี่ย
เล่นของเล่นของเล่นของ
เล่นของเขาเล่นของไม่มีอะไรไม่มีอะไร
โกงดีนัก
เป็นเรื่องแรกเลยแบบที่เล่นแบบบทแบบนี้
เรื่องแรก ก็เป็น
เห็นตกลงกับทางกันตนาอยู่นานเลยใช่ไหมก่อนที่จะเล่น
นี่ส่วนเดียวของความรู้สึกลึกๆ
โอ
เห้รอ
ไหนผมขอดูความรู้สึกลึกๆของคุณหน่อยสิ
นี่ก็ตามบทนะครับตามบทนะครับ
เหรอ
ในเรื่องโอ้โหเป็นผู้ชายคนเดียวที่ เล่นตอนเป็นคุณมิ่งใช่ไหมเป็นคุณมิ่งถอดเสื้อแล้วแบบแมนที่สุด
มิ่ง
เหรอ
มีขนหน้าอก เป็นประมาณ7 เส้นได้ไหมฮะโชว์ตรงนี้น้องๆอยากดูมากเลย
ไม่ต้อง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 
เรทอาร์นะครับ
มา
เวทีทองเรทอาร์
คุณมีไหมขนหน้าอกมีไหม
ฮะ
มีไหมขนหน้าอก
ขนอกไม่มีฮะ นี่ลง ไม่มีฮะ
คุณบดินทร์ดุกนิดเดียวนิดเดียว นี่
โอ้โห
นี่ เป็นไง เป็นรายการเดียวนะครับที่โชว์ขนหน้าอกบดินทร์ดุก เวทีทองทำได้ นี่เขาเผยตัวแล้วนะดูขอดูความในหน่อย
ไม่ใช่
สอนเลย เอาเลย
เป็นไงฮะบทบาทเรื่องนั้นดูว่าเดินไปไหนมาไหนเนี่ยคนจะไม่ค่อยชอบไหม
คนไม่ค่อยชอบอ่ะมีคนไม่ค่อยชอบบ้างไหม
มีคนไม่ค่อยชอบไหม
มีคนด่าไหม
ก็มีครับมีคนด่ามา
ด่า
ตอนนี้
เหมือนกัน
ว่าไงฮะ
เป็นด่างต่างใจแล้ว
ต่างจิตต่างใจนะ
ก็บอกว่าเมื่อก่อนชอบเคยชอบที่เราเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืม อืม
พอมาเรื่องนี้ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไรเราไม่ถือนะครับเพราะว่า
ใช่
ถือว่าเล่นได้สมบทบาท
ก็เล่น พยายามจะเล่นให้เต็มที่ที่สุด
ครับที่จริง
ที่บ้านมีสัตว์เลี้ยงไหมฮะ
มีครับ
เป็นแบบ เลี้ยงตัวอะไรครับเลี้ยงตัวอะไรที่บ้าน
สุนัขครับสุนัข
สุนัขอ๋อเลี้ยงเขาเลี้ยงสุนัขด้วยนะ
เหรอเลี้ยงหมาด้วยเหรอ
เมื่อกี้บอกว่าไงเลี้ยงควายนะพี่นะ
ทางโน้น
ครับแล้วเป็นไงพาไปฉีดยาไหมยัง พาฉีดยายัง
พาหมาไปฉีดยาจากชี้มาทางผมสิ โอ้ตายแล้วห้อง
เข้าประจำที่ครับคุณบดินทร์ดุกครับเย้เดี๋ยวแข่งเกมกันสนุกสนานแน่นอน เอ๊ะผมอยากมีขนหน้าอกบ้าง
เริ่มละ เข้าม้วนสามแล้ว
นี่ พบเรือนแรมคุณต่อไปคุณกมลชนกโกมลทิติครับเย้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้กำลังฮิตมากนอกจากเป็นคุณลำดวนแล้วจะเป็นคุณอะไรอีกนะฮะ คุณศ
คุณศรีนวลค่ะ
รีนวลแล้วก็ถามอะไรใครนะฉันไม่บอกไม่บอกไม่ ชาวโลกก็ไม่บอก ชื่ออะไรไม่บอกมา ตลอดเลยเดี๋ยวนี้ไปเจอเด็กๆที่ไหนไอ้นี่เท่าไหร่ฉันไม่บอก ไอ้ส้มตำขายยังไงฉันไม่บอกไม่
ไม่มีฮะ
เรียบร้อย
ถ้าร้านขายส้มตำไม่มีใครเขาทำอย่างนั้นหรอกเพราะบ้านผมคนลาวไม่ติ๊งต้องขนาดนั้นหรอก
ทำยังไง แล้ว ที่บ้านมีสัตว์เลี้ยง
มีแล้วค่ะ
มีแล้วใช่ไหม เลี้ยงอะไรครับเลี้ยงอะไร
เลี้ยงสุนัขค่ะ
เลี้ยงสุนัขส่วนใหญ่
มาอีกแล้ว โอ้ยเลี้ยงแต่หมาทั้งนั้นเลยนะ
อ้าวส่วนใหญ่คนจะมักจะชอบเลี้ยงสุนัขเพราะว่ามัน
สัตว์บ้าน
เป็นสัตว์ที่สัตว์ซื่อสัตย์ที่สุดนะฮะเขา
ซื่อสัตย์
ค่ะ
ใช่
เฝ้าบ้านได้อะไรได้ถ้าไม่โดนยาเบื่อซะก่อน
ใช่
นะครับฉีดยาทุกปีไหมครับ
ฉีดค่ะ
ไม่หมายถึงคุณ
เฮ้ยไปฉีดทำไม
อ้าว ป่วยอ่ะคนป่วยคนอะไรก็ไปฉีดทุกปีไหมฮะ
อ๋อใช่
บางปีก็ไม่ฉีดค่ะ
เลย
บางปีไม่ฉีด
แข็งแรง
แล้วหมาแล้วครับ
<laughs> มาฉีด
ฉีดทุกปีนะครับ เข้าประจำที่ครับคุณกมลชนกโกมลทิติครับเชิญประจำที่เลยครับ ท่านที่สามโอ้โหคนนี้ออกมาสาวๆต้องกรี๊ด คุณพระนาย
คุณพระนายโอ้โห
คุณพระนายวิลลี่แมคอินทอชครับเย้ สวัสดีครับ เอ๊ะเดี๋ยวก่อน ในละครเรื่องเรือนแรมนี่
ฮะ
คุณวิลลี่เป็นชาว อเมริกันใช่ไหมฮะอเมริกันนะฮะ นี่รู้สึกจะแอฟริกันนะฮะ
เมื่อกี้คุณพี่เมื่อกี้พี่กิ๊กเรียกใครฮะ
ไม่ใช่
พี่มัม
เอาไหมน้องโน้ตคืออย่างนี้นะคือเขาบอกว่าวิลลี่แม็กอินทอช
ครับ ไม่ใช่ครับผมริชาร์ดเกียร์ครับ
โอ้ อ๋อถึงว่าที่แท้ไม่คุ้นเลยตอนแรกนึกว่าวิลลี่ที่แท้ริชาร์ดเกียร์
ครับ
เกียร์อะไรฮะเกียร์ห้าเกียร์ถอยหลังหรืออะไรฮะ
เกียร์ว่างครับ เมื่อกี้เดินมาสาวๆบอกอ้าวนึกว่าใครโทรเควินคอสเนอร์ดู ผมแปลกผมมันคนหลายเหมือนพี่มัม
เหรอ
นี่
ลายเหมือน
อ้าวแมงวันเกาะลาวแล้วฮะ อนาคตดับวูบแล้วครับ
ไม่ใช่โอ้คุณนั่นแหละไปเอาแมงวันมาจากไหนธรรมดาพวกผมอยู่กันสองคนไม่มีใครมาตอมเลย สงสัยคุณเน่ามาหรือเปล่า
ผมแมลงวันจะไม่ตอมผมนอกจากแมลงคืนครับ
เหรอ
ความจริงเลยอะไรรายการเวทีหักอะไรเนี่ย
เวทีทอง
ไม่มีทอง
เวทีทอง
เวทีทองอะ
ไม่หัก
ในชีวิตผมไม่เกิดเคยที่จะได้มา
ยังไม่หัก ไม่เคยเกิด
ไม่เคยเกิดไม่เคยมา
เกิดมาไม่เคย
เกิด
เกิด
มา
มาไม่เคยมา
มาไม่เคย
ผมมีความยินดีที่ โอ้คุณหม่ำนี่ปากเค็มนะ
ไม่ใช่ มือคุณนะเข้ม
มือเค็ม
โอ้น่าจะมี
เอาอย่า
เฮ้ย พี่นี่ไอ้ฝ่ายบันเทิงเอากองมาตะครุบหน่อยสิวะ
กระทืบเลยไหมฮะ
ไม่ใช่
ยังเดี๋ยวต้องเล่นเกมก่อน
ที่บ้านขายขนมชั้นกันหรือเปล่าคุณสองคนเน่ะ เห็นเสื้อคุณสองตัวนี่รวมกันแล้วหมื่นกว่าสีนะฮะเนี่ย
ดีนะเป็นขนมชั้น
ฮะ
ที่บ้านขายขนมเธอเลยสิ
แหมพี่กิ๊กนี่พูดอะไรไม่รู้
เอาละครับเจ้าที่ครับคุณโน้ตเชิญยิ้มครับ
ครับผม
โอ้วันนี้ ต่างจิตต่างใจต่างวัย นะครับสามท่านวันนี้แน่นอนแต่ละคนเป็นสิงกระทืบทั้งนั้น <laughs> สิงกระทืบนะฮะ
แม่ประกาศตอนแรกวิลลี่ตกใจเลย
ตกใจเลยใช่ไหม
คุณหม่ำสมองคุณยังไม่พัฒนา
เดี๋ยวก่อนแล้วนะพัฒนาฮะ เพราะอะไร
เดี๋ยวขอเวลานะครับท่านผู้ชมครับขอเวลาให้คุณหม่ำพัฒนาสมองแป๊บเดียวครับเดี๋ยวกลับมาครับ